สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ไทยก็มีนิมิตหมายที่ดีอีกแล้วจะพาไปทำบุญพิธีแต่งตั้งสมณศักดิ์ พิธีการแต่งตั้งพระอาจารย์มหาสมเกียรติเจ้าวาดวัดเทียนถวาย เป็นเจ้าคณะตำบล บางกะดีเขตสองนะครับผม อนุโมทนาดีใจกับหลวงพ่อด้วยนะครับสาธุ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 ร่วมกันครับ ครับพี่พี่เพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญทุกท่านครับพิธีการ จัดการแต่งตั้ง ครั้งนี้ จัดขึ้นเมื่อวันที่เก้าเดือนเมษายนพศสองห้าหกเจ็ดที่ผ่านมานี่นะครับผมอนุโมทนาสาธุกับหลวงพ่อด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุ ครับพี่พี่เพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญทุกท่านครับ วัดเทียนถวายเราตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีนะครับผม หลวงพ่อมากระซิบบอกว่ายินดีต้อนรับญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามานมัสการ วัดเทียนถวายมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดองค์ใหญ่ ที่ประดิษฐานอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม อย่าลืมนะครับแวะเวียนผ่านไปมา เข้ามาร่วมกิจกรรมวัดเทียนถวายเรา หลวงพ่อบอกว่ายินดีต้อนรับเสมอเสมอ สาธุชนญาติสาธุชนทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามาญาติสายบุญที่แวะเวียนเข้ามาเที่ยวชมหรือเยี่ยมชม กราบไหว้ขอพรหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดหลวงพ่อบอกว่า จะได้รับวัตถุมงคลติดไม้ติดมือไปเป็น พุทธคุณธรรมคุณปกปักรักษา จะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ปลอดภัยทั้งไปและกลับด้วยนะครับอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุร่วมกับหลวงพ่อด้วยครับชมไปด้วยกันครับ ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านนะครับผม พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามา วัดเทียนถวายของเราหลวงพ่อบอกว่า ท่านจะได้รับวัตถุมงคล เป็นของอะไรนั้นเป็นชนิดไหนนั้น ท่านอย่าลืมไปนะครับเพราะวัตถุมงคลวัดเทียนถวายเรา มีพุทธคุณธรรมคุณที่ กล่าวขาน ถ้าใครได้ครอบครองจะเป็นพุทธคุณธรรมคุณปกปักรักษาลูกเต้าเหล่าหลานว่านอนสอนง่าย เลื่อนยศเลื่อนขั้นการงาน ค้าขายตำแหน่งการงานเจริญก้าวหน้าค้าขายดีร่ำรวยตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับ อย่าลืมแวะเข้าไปในวัดเทียนถวายเรานะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน จะได้รับวัตถุมงคลที่เป็นพุทธคุณธรรมคุณ ที่ปกปักรักษาเฉกเช่น เหรียญข้าวหลามตัดประจำวันอย่าลืมไปบูชา มาครอบครองไว้นะครับผมเป็นพุทธคุณชั้นยอดของวัด เทียนถวายด้วยนะครับผม สาธุสาธุสาธุร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญทุกท่านครับผม เหรียญรุ่นข้าวหลามตัดนั้นเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเป็นเหรียญประจำวัน สีสันเป็นเหรียญบ่งบอก อย่างเช่นสีแดงเป็นวันอาทิตย์เป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเอามาลงให้ชมนะครับผมว่าเป็นแบบลักษณะยังไงนะครับผมครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญทุกท่านครับสำหรับท้ายสุดสุดท้ายคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn It on, turn it off. Can't tell if I love you right back, but you love me like that. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh.